วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงแอดออนแบบง่ายๆกันครับ จะไม่มีการแตกไฟล์ให้เปลืองพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยเราต้องมีแอป อี เอส File Explorer ถ้าใครยังไม่มีก็ไปหาโหลดได้ที่ Play Store ได้ครับ เข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้เรากดไปที่ที่จะเก็บข้อมูลภายใน หรือว่าจะปัดขวาก็ได้ครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะเลือกปัดขวาแล้วกัน พอมาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนหาแฟ้มคำว่าดาวน์โหลด หรือว่าของใครโหลดมาแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่แฟ้มเดียวกันกับผม ก็ลองไล่เช็คทีละไฟล์ดูก่อนครับว่ามันอยู่ในแฟ้มไหน ส่วนของผมอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลด พอเจอแล้วเนี่ยให้เราทำการคลิกเข้าไปครับ มันก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเปิดไปที่ อาร์ เอส Zip Viewer ครับ เลือกเฉพาะครั้งนี้ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเช็คว่าข้างในไฟล์นั้นมีแฟ้มอะไรอยู่บ้าง ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็โอเคครับ สามารถใช้งานได้ ส่วนของใครที่ไม่ขึ้นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนหลังจากเสร็จวิธีนี้ครับ โอเคครับ ให้เราสังเกตชื่อไฟล์ดีๆว่าไฟล์แรกจะเป็น บี อี เอช ย่อมาจาก Behavior ส่วนไฟล์ข้างล่างจะเป็น อาร์ อี เอส ย่อมาจาก Resource Pack ประมาณนั้นครับ พอเช็คแฟ้มตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการกดคลิกกลับทีหนึ่งครับ มันก็จะกลับมาหน้าแฟ้มดาวน์โหลด แล้วให้เราทำการคลิกค้างไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา กดตรงเปลี่ยนชื่อ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ครับ ให้เราสังเกตชื่อดีๆ นามสกุลมันจะมี สอง ตัวครับ คือ .mcaddon และ .zip ให้เราลบคำว่า .zip ออก ให้เหลือแค่ .mcaddon ก็จะได้เป็นไฟล์ใหม่ครับ แล้วต่อจากนี้เนี่ยให้เราทำการคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เพื่อเปิดไฟล์ มันก็จะขึ้นหน้าใหม่ครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปที่ตัวเกม Minecraft กดเฉพาะครั้งนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ สามารถเข้าเกมใช้ Add-on ได้ตามปกติ ในส่วนต่อมาครับจะเป็นของกรณีที่ชื่อไม่เหมือนกับขั้นตอนแรก แต่จะคล้ายขั้นตอนแรกให้เราทำการกดเช็คไปที่ไฟล์ เพื่อดูว่าข้างในไฟล์มีแฟ้มอะไรบ้างครับ พอดูเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการคลิกกลับมาหนึ่งรอบครับ มันก็จะกลับมาหน้าดาวน์โหลด ให้เรากดค้างไปที่ไฟล์ครับ แล้วกดเปลี่ยนชื่อ ซึ่งในกรณีเนี่ยนามสกุลจะเป็นแค่ .zip จะไม่มี คำว่า mcaddon ให้เราเปลี่ยนคำว่า .zip ออก แล้วเติมคำว่า .mcaddon ลงไปแทนครับ และนี่คือในส่วนของกรณีที่นามสกุลมีแค่ .zip ครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ ให้เรากดคลิกไปที่ไฟล์ มันก็จะเด้งหน้าตามาแบบนี้ แล้วให้เรากดเลือกไปที่ตัวเกม Minecraft กดเฉพาะครั้งนี้ แค่นี้ก็จะเป็นการลง Add-on เสร็จสิ้นครับ เรามาดูในส่วนของกรณีที่ สาม ครับ ที่เรากดเช็คไฟล์เข้าไป มันก็จะเจอหน้าตาไฟล์แบบนี้ครับ จะไม่เป็นแฟ้มเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ต้นคลิป แต่จะเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล .mcpack ถึงจะเป็นอย่างนั้นวิธีการลงก็ไม่ได้แตกต่างจากวิธีก่อนหน้าเลยครับ ให้เราทำเหมือนกันเลย คลิกกลับมาหนึ่งรอบก็จะอยู่หน้าดาวน์โหลด กดค้างไปที่ไฟล์ แล้วกดเปลี่ยนชื่อ ไม่ว่านามสกุลที่หน้าดาวน์โหลดจะเป็นอะไร ให้เรากดเปลี่ยนนามสกุลมันเป็น .mcaddon ครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมา ให้ทำการคลิกไปที่ไฟล์หนึ่งครั้ง มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ ให้เราเลือกตัวเกม Minecraft กดเฉพาะครั้งนี้ แค่นี้ก็จะเป็นการลง Add-on เสร็จสิ้นครับ มาดูในส่วนของกรณีที่ สี่ ซึ่งจะเป็นของกรณีที่แตกต่างจาก สาม ขั้นตอนแรกอย่างสิ้นเชิง ซึ่งในบาง Add-on มันจะมีให้เราดาวน์โหลดเป็น สอง ไฟล์ คือไฟล์ Behavior Pack และไฟล์ Resource Pack มันจะไม่เหมือน Add-on ก่อนหน้า ที่มันจะรวมเป็นไฟล์เดียวกันทั้ง Behavior Pack และ Resource Pack ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยวิธีการลงก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อไฟล์กันก่อน สังเกตไหมครับว่านามสกุลมันจะมี สอง ตัวเหมือนกัน แต่นามสกุลตัวนี้เนี่ยจะเป็น mcpack.zip ซึ่งในต้นคลิปเนี่ยมันจะเป็น .mc addon วิธีการก็คล้ายกันครับ ให้เราลบ .zip ออกให้เหลือแค่ mcpack เราก็จะได้เป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมา จากนั้นเนี่ยอีกไฟล์หนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ให้เราลบคำว่า .zip ออกให้เหลือแค่ mcpack เหมือนกัน เราก็จะได้ไฟล์ที่หน้าตามาเหมือนกันครับ พอได้ไฟล์มาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เรากดค้างไปที่ไฟล์แล้วเลือกมา สอง ไฟล์ครับ กดเพิ่มเติม แล้วเลือกหัวข้อบีบอัดครับ หลังจากนี้เนี่ยมันจะให้เราทำการตั้งชื่อครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะตั้งชื่อว่าอะไร ต่อจากชื่อต้องเป็นจุด mc add-on เท่านั้นครับ ส่วนอื่นๆเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงไป มันก็จะได้ไฟล์ที่เราบีบอัดมาเมื่อกี้ครับ ต่อจากนี้เนี่ยให้เราทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ครับ ให้ลบคำว่า .zip ออก เหลือแต่คำว่า .mc add-on จากนั้นก็กดตกลงไปครับ พอเปลี่ยนเสร็จหน้าตาไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปครับ ให้เราทำการกดไปที่ไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้ครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วให้เราเลือกตัวเกม Minecraft กดเฉพาะครั้งนี้ เท่านี้ก็จะเป็นการลงแอดออนเสร็จสิ้นครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการลงแอดออนแบบไม่ต้องแตกไฟล์ให้เปลืองพื้นที่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจจุดไหนหรือว่าอยากสอบถามตรงไหนให้คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกด Like กดแชร์ให้ด้วยครับ